เป็นพ่อค้าไหนคะ อันนี้ก็คือร้านบ้านขาวแอดเจ็ดยอดนะคะ เป็นบ้านขาวที่ รวมในเรื่องของ ความ ก็ท้องว่าความสุขของทุกๆคนทุกวัยทำงานนะคะ ในเรื่องของถ้าเกิดสมมติว่าหิวข้าวนะคะกับมีที่นี่อยู่นะคะก๋วยเตี๋ยวนะเจ้าหรือแม้แต่กระทั่งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เสริมสวยนะคะ ความเป็นไปเป็นมาของบ้านขาวแอดเจ็ดยอดเกิดจากการที่ร้านบ้านขาวแอดเจ็ดยอดค่ะได้แบบมีในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เกิดจากก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ ที่เราได้ไปพบสูตรมาที่อยุธยานะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ จริงๆของสมัยอยุธยานะคะ ก็คือว่า เป็นน้ำซุปสมุนไพรที่ต้มที่เราทำตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้าเอาหัวหัวน้ำหัวเจื้อมาใส่เอากะทิมาใส่ให้มันเข้มข้นสี่ชั่วโมงถึงจะถึงจะขายให้กับ ลูกค้านะคะ มีความหอมละมุนนะคะ มีพริกมีเครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือว่า ในน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือสมัยอยุธยาเนี่ยเปิ้ล นอกจากดูแลในเรื่องของสมุนไพรแล้วนะคะก็ยังในเรื่องของการที่เวลาเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยน้ำก็จะน้อย เพราะว่าสมัยแต่ก่อนอยู่ในเรือนะคะ น้ำมันจะนักมาได้นะคะ แล้วมันก็จะมีรสชาติกลมกล่อมมีพริกมีเครื่องปรุงของมันที่แบบว่า ครบครันนะเจ้า อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเนิดของก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จแล้วพอลูกค้ามาค่ะ ลูกค้าก็จะมาถามว่า มันมีเครื่องดื่มกายนะคะอยากกินกาแฟ อยากกินน้ำผลไม้ ก็เลยเกิดการที่มีเครื่องดื่มเพิ่มขึ้นมาขนมเค้กเพิ่มขึ้นมาก็จะมีกาแฟ มีชาเย็น มีน้ำเก๊กฮวย มีน้ำสมุนไพรต่างๆนะเจ้า แล้วหลังจากนั้นพอลูกค้ามานั่งแหมก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ดีนะคะ ก็เลยแบบอยากจะบอกว่าเออนั่งคุยงานกันสะดวกสบายดีก็เป็นจุด ต้นกำเนิดของการที่เราจัดสวน จัดความร่มรื่นร่มเย็นของร้าน คือมีในเรื่องของ ในเรื่องของการที่ลูกค้าที่มานั่งทำงานนะคะ สามารถใช้ Wi-Fi ฟรีได้นะคะปริ้นเอกสารฟรีนะคะถ่ายเอกสารฟรีนะคะ แล้วก็มีมุมนอนเอกเขนกเพื่อเพื่อผ่อนคลายในการที่ของเราเนี่ยอยู่ในเมืองเพื่อที่จะแบบพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางไปทำงานต่อ หรือว่าเป็นจุดพักของสถานที่แห่งนี้นะคะ มีห้องแอร์มีในเรื่องของมุมน้ำตกนะคะ มีในเรื่องนอนมุมเอกเขนกในแต่ละมุมเพื่อกับลูกค้าทุกคนตัวนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการพอกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว พักผ่อนแล้ว สาวบางท่านหรือผู้ชายบางคนที่แบบอยากจะแบบผ่อนคลายแหมจังก็คือมีการเสริมสวยนะคะ ข้างบนจะมีในเรื่องของการเสริมสวยตัวนะเจ้าในเรื่องของการทำผมทำสปาผมที่นี่จะเน้นสปาผมนะคะ คือสามารถไปนอนทำแล้วก็มีพ่นผมอบผม แล้วก็นวดผมนวดหัวเพื่อทำเพื่อผ่อนคลายนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่อย่างที่บอกค่ะบ้านขาวเอสเจ็ดยอด มีทั้งในเรื่องของก๋วยเตี๋ยว อาหารเครื่องดื่มนะคะ เสริมสวยครบครันทำให้ทุกคนที่มาที่นี่ได้ในเรื่องของความสะดวก รวดเร็วและในเรื่องของการบริการที่นี่ก็จะเน้นมากๆในเรื่องของการบริการและความสะอาดนะคะ ถ้าอย่างใดเกิดเซินมาแอลได้ที่บ้านขาวแอดเจ็ดยอดนะเจ้า ยอดนะคะก่อนถึงถนนเจ็ดยอดช่างเคียงนะคะ ตรงข้ามกับเชียงใหม่ภูอ่าภูภูฟ้านะคะ
ภูฟ้า
หรือเลยเจ็ดยอดพลาซ่ามาหน้าเดียวอยู่ด้านขวามือ เจ้า
จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะเป็นบ้านทรงไทย สีขาวๆค่ะ จะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
เปิด
เปิดเก้าโมงถึงสามทุ่มเจ้าทุกวันค่ะของร้านนะคะศูนย์เก้าเจ็ด
ทุกวัน
ค่ะเก้าสองหกเก้าแปดเก้าสี่เจ้าจะสามารถโทรมาสำรองได้เลย
หรือว่าติดตามได้ทาง Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook ก็จะมีบ้านขาวแอดเจ็ดยอดค่ะ
ตามเพจได้เลยเจ้า อ่าถ้าเกิดมาในในในร้านถ้าเป็น ในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวกับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาของเราค่ะอย่างแรกเลยที่เขาแนะนำนะคะ
อย่างแรกเลย
ต้องชิมเนาะ
ถ้า ต้องชิมค่ะต้องชิม่ค่ะ
ใช
แล้วก็ในเรื่องของถ้าเกิดสมมติว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีในเรื่องของบิงซูเขาจะมีบิงซูที่อร่อยมากนะคะบิงซูเมลอนแตงโม แล้วก็มะม่วงนะคะ ส่วนอาหารเครื่องดื่มกาแฟของเขาอร่อยมากค่ะ กาแฟชาเย็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็อาหารของเราที่เป็นจุดโดดเด่นของอาหารของเราเลยที่จะแนะนำก็คือในเรื่องของตั๋วข้าวผัด
ค่ะข้าวผัดปลาอินทรีเค็มค่ะ
ปลาอินทรีเค็ม นะคะ สามารถ
นี่เป็นเมนูเด็ด แนะนำเลยค่ะ
ค่ะ เจ้า
ได้ตัวเองเอาเลย ใช่ใช่ พี่พี่ค่ะวัน วันจันทร์นะคะ
ชูสองนิ้วหน่อย เออ
ระวังหัวหัวหัวระวังหัว มา
มาหาอยู่ เดินมานั่ง โอเคสวย
นี่เป็นคลิปใช่ไหมคะ มนเอาหน้าออกมาหน่อย
โซ่เหมือนเหมือนเอาบิงซูมาเสิร์ฟอะ มอบมงค่ะ
ก็เจอกันได้นะคะที่บ้านขาวแอดเจ็ดยอดค่ะ บรรยากาศสวนในเมืองค่ะ มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะพร้อมสวนสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมมากันนะคะ ไม่ว่าจะมีเออเขามีบริการอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ทำผมด้วยค่ะ
นี่เป็นบริการอะไร
ปลาผมไปแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นไดร์ผมค่ะเซ็ตผม ไอ้ข้าวมุ้ง